สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
หวัดดีมาจังใดไปจังใดหมุนทุโลทุลามานี่ฮะ
โอ้ยสิบันสร้างหาบ้านลือเนาะ
อืม
FC เด้เขาเจ้าโทรบอก
บ่
ค่ะ FC เขาเจ้าโทรบอกว่าเอ้ยแอดไปนำสร้างแกะลายแนวว่าซั่นว่ะ
โอ้ บ่
จ้ะก็เลยได้นำให้เขาเจ้าจะได้ยินข่าวว่าไปลงเฮ็ดงานอยู่วัดใดไปแกะลายอยู่วัดใดนี่ห่วย
อ๋อ
คือว่าเห็นบอกเลขซุ่มมาจังหอกจังหันนี่คือว่า บอกตัวใดออกเลยว่าซั่น ก็เลยได้นำสร้างซั่นได้เด้อนี่
หมุนมาเลยแม่นบ่
หมุนมาเลย ว่าแต่ฮู้หม่องว่าเท่าไป
โอ้อายุ ลี่อยู่ปานนี้ยังนำมาอยู่เนาะ
เออ FC หูตาหลายเด้
อ๋อ
เฮาอยู่ทางนี้เนาะหูตามันไวแท้เด้
<laughs> อ๋อ
แฮ่งแต่เรื่องเลขแม่นนี่แฮ่งแต่บ่พลาดได้สร้าง
เอาเลยแม่นบ่
แม่นค่ะอยู่ได้ข้อยก็ม่นล่ะอยู่ในกลางปราสาทข้อยก็ม่นมันเจ้าสิไปอยู่
นำฮอดหม้อง นำฮอดหม้องติ
<laughs> แม่นค่ะ
อ๋อ
ย้อนอยากได้ตัวดีตัวเด็ดไปฝาก FC แฟนช่องนี่ล่ะค่ะเป็นจังไดงวดที่แล้วคือให้ถูกคักถูกแน่แท้เว้าสู่ฟังจักหน่อยแหน่คร่าวๆแหน่คือว่าได้
อ๋อ
ข่าวว่าถูกมาหลายงวดแล้ว
ก็มาอั่นเฮ็ดลายเฮ็ดหยังนี่ล่ะเพิ่นก็เลยให้ติให้โชคให้ลาภติ
โอ้เพราะว่า
อืม
นอนศาลากินข้าววัดเฮ็ดสร้างเฮ็ดวัดไปนำเนาะแกะลายแกะหยัง
แม่น แม่นมัน เข้าออกลำบากเนาะก็ต้องได้จั่งซี้แหล้วยามเช้ามาเราก็เฮ็ดมันก็ได้งานหลาย
โอ้คัน
เที่ยวเราก็บ่ไหว
ค่ะค่าน้ำมันสิเอาไปเบิดแม่นบ่ค่ะ
อืม แม่นค่าน้ำมันไปเบิด
อืม
เพิ่นก็เลย งวดว่างหั้นเพิ่นให้163
โอ้ให้163
แม่น
โอ้เข้า63ตรงๆตัวซั่นน่ะ
แม่นเพิ่นก็ได้พอได้ไม่ออกก็พอได้กินได้ใช้นำอยู่ผู้เขาเจ้ามา
ค่ะ โอ้พอได้แก้วได้ป่นเนาะเพิ่นผู้เพิ่นมาจังหันเนาะ
อืม แม่น บอกเขาเจ้าไปก็เลย
ค่ะ แต่ว่าเขามาหลายงวดติดแล้วแม่นบ่คะนี่เห็น
อืม
FC จนอยู่บ่ได้นะ FC ฟ้าวโทรนำเลย
อืมเอาสี่งวดนี่บ่
4 งวด้
โอ
4 งวดติดแล้วแม่นบ่คะนี่
อืม แม่น
โอ้งวดที่ห้านี่
มันก็สลับหม้องกันแหน่สองตัวห้อยแหน่บางหนึ่งก็บ่ได้สามตัวนำดอก
อืมค่ะ
ถือแหน่สองตัว
ค่ะส่วนมากสิสองโตเนาะค่ะเนาะ
แม่นสองตัว
ค่ะ เป็นจั่งใดมานอนนี่ภูมิวัดภูมิวาเพิ่นเป็นจั่งใดคะคือให้เลขดีถูกดีแท้
อืม อืม ก็ เพิ่นก็ดีอยู่เดะ
อืมยามคืนได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆบ่ค่ะ
ก็ให้อยู่ บ่เพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าบ่ได้ยินดอก
ค่ะ
เพิ่นบ่มากวนดอกเพิ่นย้านเรานอนบ่อิ่มติ
โอ้
อืม
สิว่าเฮ็ดงานเมื่อยเนาะ
เฮ็ดงานเมื่อยเพิ่นก็บ่มากวนดอก
ค่ะหัวถึงหมอนก็สิสลบเด้สร้างแต่เก่านี่เนาะ
อืม เมื่อยเนาะ
ค่ะเมื่อเฮ็ดงานเห็น
อืม ก้มๆเงยๆเบิดมื้อก็ลองเบิ่งตั่ว
ค่ะ
แม่นบ่ซั้น อืม
ก็ถือว่าวัดวาเพิ่นก็โอ้เนาะ เดี๋ยวคันเลขเข้าก่อนค่อยสิถ่ายบรรยากาศวัดให้เบิ่งเนาะ
ได้
ตอนนี้เราก็เก็บเป็นความลับไว้ก่อนเดี๋ยว คนสิมาหลายคักโพดจั่งซี้นะ
แม่นอยู่ดอกก็เงือดอยู่ดิจังไดจังมานำพ่อซั่นเด้
มันสิ โอ้ FC โทรตัวสาย
อื อ
ซุมนี้มันแสวงหาตัวสายบุญเนาะ
อืม ตกใจดิวันตะเจ้ามือแล่นนำขาเกือบแม่นแล่นเกือบแม่นทิ่มเจียงแล่นว่าหั่นเห็นรถ
เออก็เออ
ข้อยเห็นรถเจ้ามาน่ะ
เออ
อืม
ว่า
ขาวพร้อมติ
อืม
อืมเกือบแล่นยังว่า
อืมหวยว่าเจ้ามือมานำขาแล้วบ่ติให้เลขแม่นหลายติ
แม่น ให้เลขแม่นหลายย่านเจ้ามือมาขาว่าหั่น
อืม
คันบ่เอิ้นนำก้นไว้นี่พอแฮงว่าหั่น
หวยจักว่าอยู่จังว่าให้อั่น
อืม
สุนำโชคอันลงไปบอกเพิ่นไว้ก่อนแน่นั่นบ่ได้มาทำข่าวแนวอื่นเด้
อืม
สิมานำเอาเลขซั่นดอก
โอ้ยแล่นฮอดกุกกิ๊กแล้วนะว่าหั่นแต่แล่นขึ้นมาเด้เดี๋ยวนี้
<laughs> มันเจ้ามือมานำขาติ
อืม โอ้ยย้านอยู่ดิ
โอ
อืม้
ยอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปบ่แม่นเจ้ามือดอกเจ้ามือ
อืม
เฮาบ่ได้แกล้งพิกัดดอกแต่ว่า
อืม
รู้พิกัดก็สิแม่น FC ที่เพิ่นมาจังหอกจังหันหั่นล่ะเพิ่นรู้พิกัดเพิ่นฟ้าวโทรบอกเฮา
โอ้เพิ่นว่า แต่ว่า FC อันทางอันช่องนี่อันรู้จักเนาะ
ค่ะค่ะ
เขาเจ้าก็เลยบอกมาเนาะ
จ้าว่าโอ้
อืม
งวดว่าหันก็ได้นำเลาอยู่เด้ว่าซั่นว่านำช่างแกะลายเพิ่นน่ะได้นำเพิ่นอยู่ว่าได้ 63ตรงๆว่าซั่นค่ะก็เลย
อืม อืม
มาให้ทางนี้ก็ไปสุนำโชคเฮาจำอ้าวซั่นดอกนำหาให้
อืมอืม
FC ซั่นดอกค่ะ
เอาคันว่าจั่งซั้น
อืม
มาฮอดมาถึงกันแล้วก็สิได้ให้ตัวเนาะ
ค่ะซั่นตัวก็ต้องได้แบ่งได้ปันดิอักเอาไว้ผู้เดียวมันสิเป็นเป้าเด้
อืม โอ้ยว่าสิบ่ให้มันเป็นเจ้ามือปลอมตัวมาบ่เนาะ
ว่าล่ะ
บ่ คือบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเนาะ
โอ้ค่ะบ่มีปลอมดอกอันนี้มีของแท้ค่ะ
อ๋อ บ่ของแท้แม่นบ่อ๋อ
ของแท้บ่มีปลอม
ช่องอิหยังก่อนนี่
พรพารวยสุนำโชคพร Channel ค่ะ
โอ้อ๋อๆ
ก็สิร่วมไปทางทีมงานก็ใช้นำโชคแหน่หยังแหน่หลายๆช่องค่ะเป็นทีมงานของทางช่องพรพารวยนี่แหละค่ะ
อ๋อ โอ้ๆ อ๋อๆ
ค่ะฝันดีบ่คะงวดนี้ฝันดีบ่เป็นจั่งใดเป็นตา
อืม อืม
หมานคืองวด4งวดที่ผ่านมาบ่ค่ะ
ก็ลองเบิ่ง
ฝันดีแม่นบ่ค่ะ
ฝันดีอยู่ อืม ฝันดีฝันดี
บัดนี้ถ้าเขาเจ้า อยากติดต่อไปเฮ็ดหลอกเฮ็ดลายเฮ็ดงานให้นี่
อืม
รับเฮ็ดอันใดแหน่ก็ค่ะถามช่างก่อนในที่ไปที่มาค่อยได้มานอนอยู่นำวัดแจะลาย
ก็ติดลายทั่วไปคือจั่งนำวัดนำวาเรานี่ล่ะคือเห็นนี่ล่ะ
อืม ค่ะคือจั่งลายเขาฮ้องลายหยังก็ได้ฮ้องบ่ถูกคือกันเดะ
อืม อืม มีลายกนกลายหน้ายักษ์ลายหยังแหน่นั่นล่ะ
โอ้ที่ติดตามเสาตามหยังหั้นเนาะค่ะเนาะ
อืม แม่น
อืม
ลายกนกลายหน้ายักษ์กินนหลอกนรีก็ว่าไป
โอ้แล้วแต่เพิ่นสิเลือกเอา
ใส่ไฟแล้วแต่เพิ่นสิเอาไป
แล้วแต่เจ้าภาพสิเลือกว่าเถาะไปเนาะค่ะ
แม่นแล้วแต่ทางวัดทางวากรรมการหมู่บ้านเพิ่นสิ หาลายมาให้เบิ่งข้อยมักลายนี้เด้บัดนี้ไปเบิ่งหม้องอื่นมาถ่ายมาให้เบิ่งเด้ว่าซั่นก็
อืม โอ้แต่ว่าก็เฮ็ดเป็นเบิดคุลายแม่นบ่คะนี่
ได้
ได้เบิดคุลายเลย
สิแกะลายให้
อืมค่ะ
อืม มักลายใดก็สิหามาให้
อืม
อืม
อื ถือว่าบ่ธรรมดาตัวสร้างก็เก่งมากความสามารถเนาะตั้งนะ
อืม
ได้ข่าวว่าไปติดกระจกนำบ่สร้าง
ติดคือกันกระจกก็เอา
กระจกก็เฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
แม่นเฮ็ดเบิด
อืม
ติดฝ้าติดไฟติดฟืนหยังหมดล่ะเอาเบิดล่ะ
ค่ะ
แต่โอกาสมาถึง
โอ้ ค่ะก็คือว่ารับทุกงานบ่เกี่ยงงานว่าทั่วไปเนาะค่ะเนาะ
แต่เพิ่นเอิ้นใส่ แม่นแม่น
ห่วยให้เลขก็แม่นแต่ว่าบ่ได้ข่าวว่าบ่ได้ซื้อจักเทื่อแม่นบ่ค่ะ
บ่ซื้อเดะ
โอ้แต่ว่าหั้งฝันดีก็บอกเขาเจ้าว่าหั้งถูกแม่นบ่ค่ะ
มันแฮ่งถูก
อืม
เพิ่นก็ซื้อ M100 กระทิงแดงมาให้กินนำอยู่
โอ้ค่ะ
ก็เอาส่ำนั้นล่ะ
จ้ะ พอได้ก็เป็นค่ากาแฟเอ็มร้อยกระทิงแดงเนาะ
พอได้เพิ่น เท่านั้นแหล้ว
ค่ะ เอ้างวดนี้หาโชคหาหมานจั่งใดหรือว่า
อืม
ห่วยคันเข้าเป้านี่แต่เก่านี่ FC พรพารวยก็บ่ถิ่มบ่ป๋าเดะแต่เก่าก็มีแต่ผู้ใจดีๆอยู่เดะค่ะ
อ๋อ โอ้ ก็ดีตัวซั่น
ค่ะ
อืม
ก็สิได้
ได้แบ่งปันไปหาเทื่อมันหมานกันเนาะ
พอได้ทำบุญทำทานทำบุญทำสนคือเขาเจ้า
อืม กินนั่น เพิ่นก็ได้กินนำอยู่3งวด4งวดแล้วเดะ
ค่ะโอ้
อืม ได้อยู่ได้กินนำนี่ก็เลยให้เพิ่นไปนี่
โอ้งวดนี้ก็ให้ขอติดสอยห้อยตามไปนำแหน่เนาะ
อืม
ค่ะตามที่ภูมิอยู่นี่เพิ่นดีคักอยู่เดะเนาะฮอดได้ฮอด4งวดนี่เนาะ
แม่น
ค่ะแล้วบัดนี้งวดนี้ได้ตัวใดแหน่ค่ะงวดนี้
ได้อยู่ มื้อนี้บอกเลยบ่เอาเดี๋ยวนี้เลยติ
ค่ะเขาเจ้า เขาเจ้าว่าจั่งใดแหน่อันภูมินี่เขาเจ้ามาเป็นตาได้เฮ็ดได้สร้างได้แปลงอีกบ่
อืม อืม เพิ่นก็ว่านี่ มันเหลืออยู่3เสาเด้อว่าซั่น
โอ้เหลืออยู่ 3เสา
อืม อืม3เสานี่ให้มันงามแนวซั่นน่ะ
อ๋อ
4เสานั้นนี่บ่ฟ้าวดอกว่าซั่นเด้
โอ
อื้ม
ค่ะ
แต่ว่าเสาหนึ่งนี่คือสิบ่ติดลายนะว่าซั่นนี่ว่าจั่งซี้เด้
โอ้ เหลืออยู่3เสา
อา
แต่ว่า4เสาบ่ฟ้าว
บ่ฟ้าว4เสานั้นบ่ฟ้าว
เสาหนึ่งบ่ต้องติดลาย
เสาหนึ่งบ่ต้องติดลาย
โอ้เพิ่น
เข้าใจเด้เนาะ
ค่ะโอ้เพิ่นมาบอกว่าซั่นเนาะ
เขาลุกขึ้น เว้าเป็นจั่งซี้เด้
เหลืออยู่3เสา
อืม
4เสาหนึ่งบ่ต้องฟ้าว
อืม
อีกเสาหนึ่งบ่ต้องติดลาย
ก็หมายความว่า3เสานี่ฟ้าวให้นำแหน่
โอ้3 เสานี่ฟ้าวให้นำแหน่
อืม อืม
โอ้3 4 1ซั่นน่ะตัวเนาะแม่นบ่
แม่น
ตีไปจั่งซั้นบ่สร้าง
ก็แม่นจั่งซั้นแหล้ว
โอ้ตีไปจั่งซั้นแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
โอ้จั่งใดก็ให้หมุนเอาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ3 4 1นี่หมุน6กลับ
แม่น
บางเทื่อมันก็บ่บักใดบักนั้นปานใดเด้เนาะ
แม่นบ่บักใดบักนั้นดอก
บัดห่าผู้บุญ
ถ้ามันเข้าตึงก็เป็นจั่งบุญเพิ่น
คันมันต่ำ3โตเนาะ
แม่นถ้ามันต่ำ3ตัว
เพราะว่าหาลางเทื่อมันก็
อืม
ผู้บุญหน่อยจั่งซี้นะผู้บุญหน่อยผู้บุญหลายมันก็เลยซับหน้าซับหลังซะเด้ซักกกซักกากไปอยู่เด้อเนาะ
แม่น แม่นแม่น แม่น
ลางคนก็เลย
โสขี้ร้ายเขาเอิ้นหยังก็เอิ้นได้โตดบ่
ได้โตด
เออเพิ่นว่าได้เออเพิ่นว่าได้โตด
ดีก็บ่ได้เนาะ คันหมุน6กลับเขาสิได้ตรงๆได้บัดนี้
แม่น
ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเพิ่นเว้าหยังอีกบ่สร้าง
อืม ฮะ
เพิ่นเว้าหยังอีกบ่บัดนี้
อืม อย่าให้ศูนย์เด้อว่าซั่นเด้
โอ้อย่าให้ศูนย์เด้อว่าติเพิ่นว่า
บอกแล้วอย่าให้ศูนย์เด้อว่า10นั่นตัวเฮ็ดนิ้วจั่งซี้พร้อมเนาะ
โอ้ยกนิ้วนิ้วหนึ่ง
อ้าว
โอ้
อืม
มันก็สิมาจัง
บอกเว้าแล้วว่าอย่าให้ศูนย์เด้อ
เออยกนิ้วขึ้นบอกเลย
นิ้วหนึ่งว่าซั่นเด้ มัน
10ตัวเนาะ
ก็ 10ตัว
โอ้เลขตัวนี้แต่เก่ามันออกยากเด้คนสิซื้อนำเฮาบ่ล่ะหึ
จักแล้วเพิ่นว่ามาจั่งซี้เด้
แต่ว่าตกมาปีนี้เนี่ยเลขนี่ว่าออกบ่ว่าออกยากๆก็บ่เหลือเด้ออกคือเก่าเนาะ
มีสิทธิ์เบิด
ค่ะเพราะ
อิหยังตะเก็ด00ยังออกเนาะ
ค่ะแม่น
00เนาะ
ทั้งๆที่บ่เป็นตาออกเนาะ
แม่น
10เนี่ยเขาเจ้าก็ว่าออกยากก็มันก็เคยออกมาแล้วเนาะ
แม่นเคยออกมาแล้ว
ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วดิอย่าลืมว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจาก 99บ่เคยออกก็ออกเนาะ
แม่นแม่น แม่น ออกเบิดมี
99นี่แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่ให้ออกเลยดิ
ลูกกลมๆจักอิหยังสิหย่อนลงมาแล้วเนาะ
เดี๋ยว ค่ะ 99นี่ก็ออกมาแล้ว
จักลูกใดสิ พอกลอกออกมา
ตัวใดที่ว่ามันออกยากๆก็คือว่าบ่มีอันใดยากเนาะตอนนี้เนาะ
แม่น
ออกได้เบิดคู่โตเด้อพี่น้องเด้อค่ะจังไดก็
ออกได้เบิด
ฝากไว้พิจารณา แต่เพิ่นมาย้ำอีกบ่ค่ะย้ำหยังอีกบ่
ว่าอันนี้อันความมักส่วนตัวนั่นอัน
ค่ะ
แถมไปให้นำแหน่43หั่น
43เนาะค่ะเนาะ
เพราะมันเอาตรงเทิงล่ะดึงมาสับให้ซื่อ
โอ้ ค่ะโอ้นี่เนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อืม
ค่ะ ก็สิเป็น341 1043นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ใส่วิจารณญาณเนาะค่ะมักก็ค่อยจัดคัดก็ผ่านเนาะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนถือพิษก็อย่าว่ากันเนาะว่าบ่
แม่น
ฉะนั้นตัวเนาะคนเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักชอบจัดเลยค่ะพี่น้องถ้าบ่มักบ่พาบ่ชอบก็ผ่านค่ะ
อืม เท่านั้นแล้ว
ค่ะ เอาบัดนี้ก็ขอบคุณช่างหลายๆเด้อ
ครับครับ
ช่างแกะลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้ว 4งวดติดค่ะ
อืม อืม
ถืกหลายจนระแวงพี่น้องค่ะย้านเจ้ามือนำค่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นบ่ให้เปิดเผยที่อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวถ้าเลขออกจังไดผู้ใดสิถ้าเขาเป้าก็สิติดต่อเพิ่นโดยตรงเดี๋ยวแอดก็สิมีเบอร์โทรให้อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่ได้ อืม อืม
ค่ะเอาจังไดก็ขอบคุณช่างหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ